นิทานธรรม ตอน ต้นไม้ที่ไม่เคยมีใครนั่งใต้ร่ม ที่ท้ายสวนวัด มีต้นไม้ต้นหนึ่ง ยืนอยู่ตรงมุมเงียบที่สุดของลาน ไม่ออกดอก ไม่ใช่ผล ไม่มีป้ายชื่อ ไม่มีใครเคยมอง ไม่มีใครเคยพูดถึง มันยืนอยู่ตรงนั้นมานานนับ10 ปี แต่ไม่เคยมีใครหยุดใต้ร่มเงาของมันเลย ต้นไม้คิดในใจเงียบๆ ข้าเกิดมาทำไม ถ้าไม่มีใครเห็น ข้ายืนตรงนี้ไปเพื่ออะไร ถ้าไม่มีใครหยุดพัก หรือข้าไม่มีคุณค่าจริงๆ มันเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับต้นไม้ดอกไม้ ที่มีคนมาชม มาถ่ายรูป ต้นไม้ที่ออกผล ที่คนมารอเก็บกิน หรือแม้แต่ไม้ใหญ่ที่มีศาลตั้งอยู่ใต้โคน ต้นไม้คิดต่อ ข้ายืนอยู่ แต่ไม่มีใครพูดถึง ข้าเงียบ จนแม้แต่ตัวข้าเอง ก็ยังเริ่มไม่แน่ใจว่า การยืนอยู่ มีความหมายอะไรไหม แต่นี่ไม่ใช่แค่เสียงของต้นไม้ มันคือเสียงของใครอีกหลายคน ที่ทำดีเงียบๆ โดยไม่มีใครเห็น ไม่มีใครยกย่อง จนวันหนึ่ง หญิงชราผู้เหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง เดินเข้ามาในสวนท้ายวัด เธอไม่ได้ตั้งใจจะเลือกต้นไม้ต้นไหนเป็นพิเศษ เธอแค่นั่งลง ใต้ร่มเงาของมัน หายใจเงียบๆ หลับตาเบาๆ เหมือนใช้ความสงบตรงนั้น เป็นที่ระบายใจ หญิงชราพูดกับตัวเองเบาๆ ต้นไม้นี้ อยู่ตรงนี้มานานแค่ไหนแล้วนะ มันไม่ต้องพูด ไม่ต้องแสดง แต่มันช่วยเราโดยที่มันไม่รู้ตัวเลย ต้นไม้ไม่ได้ตอบ แต่น้ำเสียงนั้นเปลี่ยนโลกทั้งใบภายในใจมัน มันยังยืนอยู่อย่างเงียบงัน แต่คราวนี้เป็นความเงียบที่มีความหมาย ไม่ใช่เพราะไม่มีใครมอง แต่เป็นเพราะมันรู้แล้วว่า ต้นไม้คิดอย่างสงบ การยืนอยู่ ก็เป็นการช่วยแล้ว ในทางกรรม การยืนหยัดอยู่ในที่ของตนเองอย่างถูกต้อง โดยไม่อวด ไม่เร่ง ไม่แข่งขัน คือกรรมดีอย่างหนึ่ง ที่สะสมผลเงียบๆ แต่มั่นคง และหนักแน่นที่สุด เพราะกรรมดีไม่จำเป็นต้องรีบออกดอก แต่มันจะออกผลในวันที่เราต้องการมันจริงๆ คติจากนิทาน อย่าวัดคุณค่าของตนเองจากจำนวนเสียงตอบรับ เพราะบางความดีไม่ได้มีไว้ให้คนเห็น แต่มันมีไว้เพื่อเป็นร่มเงาให้กับใครบางคน ในวันที่เขาหมดแรงจะยืน คำอธิษฐาน ขอให้ข้าพเจ้า ยืนมั่นในความดี แม้ไม่มีคำยกย่อง ขอให้ข้าพเจ้า มั่นใจในความเงียบ ที่อบอุ่น และไม่เคยทำร้ายใคร และขอให้ร่มเงาแห่งเมตตา เกิดขึ้นจากตัวข้าพเจ้า แม้ข้าจะไม่เอ่ยคำใด